เพื่อนๆ เริ่มเที่ยงนี้แต่หลังจากนั้นเขาก็น่าจะลดเรื่อยๆ และนี่คือสินค้าที่ผมเห็นแล้วผมแบบต้องรีบทำคลิปให้เพื่อนๆเลยนะครับ นี่คือ Air inverter จาก TCL นะครับที่เขาจะเริ่มลดตอนเที่ยงวันที่ 7 8 เดือน 8 นี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าจะมีโปรลดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เห็นราคาแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ผมใช้อินเวอร์เตอร์อยู่แต่เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งก็เปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วครั้งหนึ่งก็พังนะครับ แต่นี่ TCL Inverter TAC XAL เพื่อนๆ ราคาเริ่ม flash sale กันตั้งแต่เที่ยงวันที่ 8 ปี 68 นี้นะครับไอ้ตั้งแต่เที่ยงวันที่ 7 นะครับ แล้วก็ 8 เดือน 8 ก็น่าจะ ราคาดีแล้วก็รวม9 9 10 เดือน 10 11 เดือน 11 เพราะ TCL ก็ทุ่มอยู่แล้วนะครับ ดูคุณสมบัติของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับเพื่อนๆ โอ้โหก็เป็น Air Inverter นะครับ AI Smart Inverter คืออะไร คือการที่ Air Inverter เนี่ยนะครับ มันจะเย็นฉ่ำน้อยกว่า แอร์ธรรมดานะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยเราได้คือเรื่องของประหยัดไฟใช่ไหม แต่ทีนี้แอร์ส่วนใหญ่เนี่ยกว่ามันจะไป ถึงจุดที่เราตั้งอุณหภูมิไว้ มันจะมีการสวิงเกิดขึ้นเพื่อนๆ แต่สำหรับ TCL รุ่นนี้นะครับ ก็จะมี AI Inverter Algorithm นะครับ จะเป็น Smart Inverter ทำให้ไปถึงอุณหภูมิที่ต้องการเร็วขึ้นนะครับ ก็คือเย็นเร็วขึ้นใช้ไฟน้อยลงนะครับ และก็ ประหยัดไฟเบอร์ 5 มาเต็ม BTU นะครับ ทั้ง 9,500 BTU 12,000 นะครับ 18,000 เริ่มถึง 24,000 BTU นะครับรับฉลาก ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ จากกฟผ.มาแล้ว แล้วก็ของเขามีคำว่า Gen Mode นะครับ Gen Mode คืออะไรเพื่อนๆคือ Gen Mode คือไว้ในกรณีที่ไฟตกไฟเกินนะเพื่อนๆ ก็เขาจะมีการ ใช้เอ็นนะครับ AI Mode เนี่ยช่วยในการ ป้องกันความเสียหายในเรื่องของกระแสไฟไม่เสถียรให้กับเราด้วยนะครับ ก็ผมเคยมีเพื่อนเป็นเคสหนึ่งที่ว่า ไฟดับพอไฟมานี่แอร์ไหม้นะครับ ถึงขั้นบ้านไฟไหม้กันเลยนะครับ น่ากลัวนะครับเพื่อนๆ แต่ฟังก์ชันตัวนี้อ๋อไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นเลยนะ มีท่อทองแดง 100%ลดการเสื่อมสภาพของท่อนะครับ เรื่องของท่อทองแดงการกัดกร่อนเนี่ยตรงนี้มีผลกับเรื่องของอายุการใช้งานของตัวแอร์นะครับ และมี self cleaning นะครับ ก็เพื่อ ช่วยให้เพื่อนๆนะครับไม่ต้องล้างบ่อยและล้างยากนะครับ มี กำจัดเรื่องของแบคทีเรียนะครับชำระล้างสิ่งสกปรกฝุ่นและแบคทีเรียอย่างมีประสิทธิภาพนะครับของเขาเนี่ยครับคุณสมบัติแค่ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆ ตอนนี้นะผมบอกได้เลยนะ อากาศร้อนเป็นอะไรที่ทรมานมากนะครับ เพื่อนๆ มีแอร์สักตัวหนึ่งแล้วก็ยิ่งเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นี่จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตมากเลยนะครับ ก็ลองดูครับเนี่ยผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ผม pek นคร